สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม MangoMan และคลิปนี้คือการสปอยนักบวชฆ่าไม่ต้องบวชเรื่องราวของนักบวชผู้คุมกฎสุดโหดที่เปลี่ยนความคิดตนเองเมื่อได้เห็นโลกที่ต่างออกไปเขาเลยตัดสินใจจะทำสิ่งที่คิดว่าถูกต้องเพื่อช่วยคนทั้งโลกเรื่องนี้โคตรมันส์ก่อนชมคลิปผมขอคนละหนึ่งไลค์เป็นกำลังใจในการทำงานด้วยนะครับหนังจะสนุกแค่ไหนจุดจบจะเป็นยังไงเนี่ยเราก็ไปดูกันเลยครับ จุดเริ่มต้นของเรื่องนี้หนังก็จะเล่าว่าในปีแรกๆของศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เกิดสงครามโลกครั้งที่สาม คนที่รอดอยู่ต่างรู้ว่ามนุษยชาติจะไม่มีวันรอดไปถึงสงครามครั้งที่สี่ เพราะว่าธรรมชาติที่เปลี่ยนแปลงง่ายของคนจะไม่อยู่ในสภาวะที่เสี่ยงได้จึงสร้างหน่วยปราบปรามชนิดใหม่ขึ้นมานั่นคือนักบวชแกรมาตอนซึ่งมีภารกิจค้นหาและถอนรากถอนโคลนที่มาอันแท้จริงของความไร้มนุษยธรรมต่อมนุษย์ด้วยกันพวกเขามีสมรรถภาพที่จะรู้สึกได้ดังนั้นในรัฐบาลยุคใหม่จึงต้องทำให้ทุกคนไร้ความรู้สึกโดยการฉีดยาโปรเซียมและถ้าใครไม่ทำตามจะถูกเรียกว่ากบฏและนี่คือพระเอกจอห์นเพรสตันหัวหน้านักบวชผู้คุมกฎเขามีหน้าที่กำจัดกบฏทิ้งพระเอกและพาร์ทพวกเขานำทีมบุกมาจัดการกลุ่มกบฏโดยพวกมันหลบอยู่ข้างในพระเอกสั่งการถ้าเขาพังประตูเข้าไปก็ให้ยิงไฟได้เลยพระเอกหยิบปืนออกมาก่อนจะวิ่งชนพังประตูกาดยิงไฟในนั้นมืดสนิทมีเพียงเสียงหายใจและกลุ่มกบฏที่ถามกันว่ามีใครยิงโดนมันหรือเปล่าเสี้ยววิพระเอกรัวปืนแบบโคตรเท่สลับมือไปมากดจนกระสุนหมดกลุ่มกบฏตายเรียบกาดที่เหลือเข้ามาเช็คสภาพและเจอรูปของโมนาลิซาที่ซ่อนอยู่ใต้พื้นพอตรวจสอบก็พบว่าเป็นของจริงซึ่งในโลกก่อนหน้านี้ถือว่ามูลค่ามหาศาลมากแต่ในโลกยุคปัจจุบันมันก็เป็นเพียงกระดาษแผ่นหนึ่งพระเอกหน้านิ่งสั่งเผาทิ้งอย่างไม่ลังเลทุกคนเดินออกมามีเพียงพาร์ทที่ยืนมองอยู่คนเดียวระหว่างนั่งรถกลับนั้นพระเอกก็ถามพาร์ทที่เอาหนังสือกลับมาด้วยซึ่งเป็นหนังสือจากห้องเมื่อครู่ว่าทำไมไม่ทิ้งไว้ให้หน่วยเก็บหลักฐานเอาไปบันทึกพาร์ทให้เหตุผลว่าพวกเขาไม่รอบคอบเขาเลยจะเอาไปส่งเองพาร์ทก็แอบถามว่านานแค่ไหนกันที่เราจะเก็บกวาดพวกกบฏได้หมดพระเอกบอกว่าที่กบดานพวกมันมีน้อยแล้วยังไงเราก็กำจัดหมดแน่พวกเขากลับเข้าไปเมืองริบเบียเมืองที่ทุกคนไร้ความรู้สึกซึ่งคนที่คุมเมืองนี้ทั้งหมดทุกคนจะเรียกเขาว่าหลวงพ่อเขาจะคอยสอนสั่งกบฏที่ถูกจับตัวมาผ่านทีวีจอยักษ์ของเมืองเพื่อให้กลายเป็นชาวริบเบียโดยบอกว่าความรู้สึกของมนุษย์ทำให้เกิดความเกลียดชังความโกรธและนำมาซึ่งสงครามการที่เราไร้ความรู้สึกจะทำให้โลกสงบสุขโดยจะเป็นแบบนั้นได้จะต้องฉีดยาโปรเซียมและทำลายทุกอย่างสิ่งยั่วยุที่ทำให้เกิดความรู้สึกทั้งเกมเพลงหนังสิ่งบันเทิงทุกชนิดด้านพระเอกก่อนลงจากรถเขาก็พูดขึ้นว่าทุกครั้งที่กลับจากฆ่าพวกกบฏเขามักจะถามตัวเองเสมอว่าทำไมเราต้องทำในสิ่งที่เราเพิ่งทำไปพาร์ทเองก็ถามกลับว่าจริงเหรอทำให้พระเอกเอะใจเล็กน้อยแต่ก็ไม่ได้คิดอะไรทั้งสองฉีดยาโปรเซียมที่คอซึ่งจะต้องฉีดอย่างสม่ำเสมอไม่งั้นความรู้สึกจะเริ่มกลับมาและจะถูกกำจัดทิ้ง ฉากตัดมาพระเอกถูกเรียกพบโดยรองประธานดูปองคนที่มีอำนาจสูงสุดรองจากแค่หลวงพ่อคนเดียวทั้งสองได้คุยกันครู่หนึ่งทำให้เราได้รู้ว่าพระเอกมีครอบครัวครับลูกชายและลูกสาวลูกชายเรียนอยู่วิหารเพื่อจะเป็นนักบวชในอนาคตส่วนภรรยาเธอถูกจับและเผาให้ตายโดยข้อหาทำจิตปฏิวัติหรือไม่ยอมฉีดยาโปรเซียมทำให้มีความรู้สึกเมื่อสี่ปีก่อนดูปองถามซักว่าคุณรู้สึกยังไงและไม่รู้ได้ยังไงว่าภรรยาคุณเป็นจิตปฏิวัติพระเอกหันมองกาดรู้สึกทะแม่งทะแม่งก่อนที่จะบอกว่าเขาไม่รู้สึกอะไรและเคยลองถามตัวเองหลายครั้งแต่เขาก็ไม่ทราบอยู่ดีดูปองบอกว่านั่นเป็นความผิดที่เกือบให้อภัยไม่ได้เขาหวังว่าในอนาคตพระเอกจะรอบคอบมากกว่านี้ก่อนที่จะบอกเขาไปได้พระเอกกลับไปดูเทปตอนที่คุยกับพาร์ทในรถเขาเริ่มสงสัยว่าพาร์ทอาจมีจิตปฏิวัติจึงลองไปถามแผนกหลักฐานว่าพาร์ทได้นำหนังสือมาไว้ตามที่พูดไหมซึ่งไม่มีในบันทึกพระเอกพยายามถามซักแต่มันก็ไม่มีจริงๆนั่นหมายความว่าพาร์ทได้โกหกเขาพระเอกตรงไปหาพาร์ทซึ่งก็เห็นอีกฝ่ายที่นั่งอ่านหนังสือเล่มนั้นอยู่พาร์ทก็ไม่ได้ตกใจอะไรเขาเอ่ยขึ้นว่ารู้ทันเสมอเลยนะพระเอกนำปืนออกมาพาร์ทอ่านหนังสือต่อไปก่อนที่จะบอกว่านายคิดว่าเราทำไปเพื่ออะไรพระเอกบอกทันทีว่าไม่มีสงครามไม่มีการฆ่ากันพระเอกเล็งปืนลั่นไกด้วยใบหน้าราบเรียบพาร์ทตายลงไปและที่หน้าประตูตรงนั้นก็มีชายคนหนึ่งยืนอยู่เขาชื่อว่าแบรนด์คู่หูคนใหม่ของพระเอกครับจากนั้นพระเอกก็กลับห้องเขาอยู่กับร็อบบี้ผู้เป็นลูกชายและลูกสาวลิซ่าพระเอกเข้านอนนึกถึงคำพูดของพาร์ทและเขาก็ฝันเห็นภรรยาตอนที่เธอถูกการ์ดบุกมาจับในข้อหาจิตปฏิวัติพระเอกมองหน้าเธอเธอวิ่งเข้ามาจูบและบอกลาเขาซึ่งลูกทั้งสองก็มองดูอยู่พระเอกสะดุ้งตื่นมองด้านข้างเตียงที่ไม่มีภรรยาอีกต่อไปพระเอกล้างหน้าทว่าก็ได้เกิดเรื่องขึ้นเพราะว่าเขานั้นดันทำยาหล่นแตกซึ่งร็อบบี้ก็เห็นพอดีเขาบอกพ่อทันทีว่าต้องไปที่ศูนย์ดุลยภาพแจ้งขอหลอดใหม่ จากนั้นพระเอกก็ไปรับยาโปรเซียมเขากำลังจะเข้าไปแต่แบรนด์เนี่ยก็มารับซะก่อนพระเอกจึงขึ้นรถโดยที่วันนั้นเขาไม่ได้ฉีดยาครับพวกเขาไปจัดการแมรี่หญิงสาวที่ไม่ใช้ยานานแล้วพระเอกจับเธอไปอยู่หน้ากระจกบอกดูสภาพตัวเองซะไม่ใช้ยาแล้วเป็นยังไงแต่พอเขาเห็นหน้าตัวเองเนี่ยพระเอกก็รู้สึกแปลกไปเช่นกันแบรนด์ก็มองอยู่และรู้สึกสงสัยพระเอกเล็กน้อยพวกเขาได้เจอห้องลับที่ซ่อนอยู่หลังกระจกซึ่งมีของสะสมของแมรี่เธอก็ถามขึ้นว่าจะเผามันใช่ไหมพระเอกตอบว่าแน่นอนแมรี่แอบหยิบปืนจากกาดทำให้แบรนด์ชักปืนออกมาและยิงฆ่าเธอทันทีแต่เสี้ยววินั้นพระเอกเปลี่ยนวิธีกระสุนได้แบรนด์ก็มองหน้าอีกฝ่ายรอคำอธิบายอยู่พระเอกนิ่งก่อนที่จะบอกว่าเราต้องใช้เธอฉากตัดมาณห้องสอบสวนพระเอกอยู่กับแมรี่เขาบอกเธอว่าเลือกเอาจะบอกกับเจ้าหน้าที่ที่ศาลหรือบอกกับเขาตอนนี้ว่าเพื่อนที่ซ่อนอยู่มีใครบ้างแมรี่กลับถามย้อนว่าพระเอกรู้ความหมายมันไหมคำว่าเพื่อนน่ะแมรี่กำมือพระเอกนั่นถามว่าคุณอยู่เพื่ออะไรซึ่งเขาก็คิดนานก่อนที่จะบอกว่าเพื่อพิทักษ์สังคมนี้ให้ดำรงอยู่ต่อไป รับใช้ริบเบียแมรี่ก็รู้สึกผิดหวังบอกว่าอยู่เพื่อตัวเองมากกว่าพระเอกถามกลับด้วยคำเดียวกันแมรี่ตอบอย่างไม่ลังเลว่าเพื่อจะได้รู้สึกซึ่งเป็นสิ่งที่คุณไม่เคยมีเพราะงั้นคงไม่มีทางรู้ว่ามันเป็นยังไงมันสำคัญเท่าลมหายใจคนเราถ้าไร้ความรู้สึกไม่มีความรักไม่มีความโกรธหรือเศร้าก็เป็นได้แค่นาฬิกาที่เดินเรื่อยเปื่อยเมื่อไม่ยอมบอกพระเอกจึงไม่มีทางเลือกนอกจากส่งแมรี่ไปศาลรอดำเนินการต่อไปซึ่งคือประหารชีวิตฉากตัดมาพระเอกยืนอยู่ชั้นสองซึ่งเบื้องล่างคือเหล่านักบวชที่ถูกสอนโดยดูปองพอกลับห้องมาพระเอกเปิดดูยาและเขาก็ตัดสินใจไม่ฉีดอีกครั้งและคืนนั้นเขาก็ฝันถึงแมรี่คำพูดที่เธอบอกเรื่องที่มนุษย์ต้องมีความรักความรู้สึกก่อนที่จะสะดุ้งตื่นพระเอกเหงื่อซัดก่อนที่จะแกะสติกเกอร์ที่ปิดหน้ากระจกห้องทำให้ได้เห็นแสงอาทิตย์เป็นครั้งแรกพระเอกจึงรีบไปฉีดโปรเซียมก่อนที่ตัวเองนั้นจะเริ่มรู้สึกไปมากกว่านี้ทว่าพอเห็นตัวเองในกระจกเขาก็ชะงักไปและก็ตัดสินใจไม่ฉีดอีกครั้งครับวันนั้นพระเอกก็ดูแปลกไประหว่างนั่งอยู่บนโต๊ะก็ทำการจัดโต๊ะใหม่จนแบรนด์มาท้วงว่าไม่ชอบที่มันเป็นอยู่หรือพระเอกบอกว่าเขาไม่ได้รู้สึกอะไรแค่ลองย้ายตำแหน่งแบรนด์มาแจ้งเรื่องกลุ่มจิตปฏิวัติที่ซ่อนอยู่ใต้ดินวันนั้นพวกเขาก็บุกไปถล่มซึ่งพวกนี้เนี่ยทำลายโรงงานโปรเซียมซึ่งระหว่างสู้กันนั้นชายแก่ที่ถูกฆ่าก็หล่นมาถึงตัวพระเอกเขามองหน้าชายแก่และรู้สึกสงสารขึ้นมาพระเอกยังได้เจอของสะสมของที่พวกกบฏได้ซ่อนไว้เขาเปิดฟังเพลงซึ่งเขาไม่ได้ฟังมานานมากก่อนที่จะร้องไห้ออกมาแบรนด์ได้เห็นสมุดในกระเป๋าพระเอกก็ถามว่าทำไมไม่ให้เป็นหน้าที่ของหน่วยบันทึกหลักฐานพระเอกให้เหตุผลแบบเดียวกับพาร์ทนั่นคือพวกนั้นไม่รอบคอบเขาจะเอาไปส่งเองอยู่ๆแบรนด์ก็เอ่ยขึ้นว่าถ้าเราตามเผาไอ้พวกเถื่อนแบบนี้ไปเรื่อยๆสุดท้ายคงไม่เหลืออะไรให้เราเผาแน่แล้วคนแบบเราจะเป็นยังไงพระเอกก็ยิ้มตอนนั้นกาดก็มาแจ้งว่ามีบางอย่างอยู่หลังตึกพระเอกส่งปืนให้แบรนด์และพวกเขาก็ได้เจอฝูงสุนัขที่พวกจิตปฏิวัติได้เลี้ยงไว้แบรนด์สั่งทำลายให้สิ้นซากทันทีกาดยิงฆ่าสุนัขไปเรื่อยๆพระเอกรู้สึกเศร้ามากจนมีสุนัขตัวหนึ่งวิ่งออกมาพระเอกอุ้มมันขึ้นมาเขามองมันอยู่นานจนแบรนด์รู้สึกแปลกใจว่าพระเอกเป็นอะไรไปกาดก็บอกส่งให้เขาพระเอกจึงส่งไปแต่เสี้ยววิก่อนที่มันจะถูกฆ่าเนี่ยพระเอกก็บอกให้หยุดบอกว่าต้องเอาไปตรวจเผื่อมีโรคในเขตใต้ดินจะได้รู้ล่วงหน้าแบรนด์ก็มองตามอย่างสงสัยฉากตัดมาพระเอกเข้าพบดูปองเขามาสอบถามเรื่องความเหมาะสมในการฆ่าคณะปฏิวัติว่าเหตุใดต้องฆ่าพวกเขาทิ้งแทนที่จะสอบสวนซะก่อนแต่อีกฝ่ายก็บอกว่าเป็นคำสั่งของหลวงพ่อเขาก็แค่ต้องทำตามพระเอกก็เช่นกันจงทำตามด้วยใจศรัทธาพระเอกไม่ค่อยพอใจแต่ก็ต้องฝืนทำต่อไปจากนั้นเขาได้แอบดูแมรี่ผ่านกล้องก่อนที่จะไปขอดูของสะสมของเธอและแอบเก็บริบบิ้นเธอไว้เย็นวันนั้นพระเอกขอผ่านเข้าแดนใต้ดินซึ่งแบรนด์ที่สงสัยก็แอบสอดแนมเขาอยู่พระเอกเอาสุนัขมาปล่อยครับแต่มันเนี่ยก็ไม่ยอมไปสักทีเขาจึงนำมันใส่หลังรถกระทั่งเจอหน่วยกวาดล้างพวกเขาสั่งพระเอกถอยออกจากยานพาหนะและโชว์บัตรประจำตัวพระเอกบอกทันทีว่าเขาเป็นนักบวชมาทำธุระของทางการอีกฝ่ายย้ำคำเดิมโชว์บัตรประจำตัว ซึ่งเขาไม่ได้หยิบมาและถ้าไม่มีบัตรระบุตัวตนเนี่ยจะถูกกำจัดทันทีพระเอกจึงบอกว่าพวกนายกำลังทำผิดอย่างมหันต์ฉันคือแกรมาตอนระดับหนึ่งผู้การตรวจดูรอบรถและจะขอดูด้านหลังพระเอกบอกว่าจะมีการประหารพรุ่งนี้เขาจะเสียเวลาไม่ได้เขาชื่อจอห์นเพรสตันเป็นนักบวชระดับสูงสุดของแกรมาตอนเวลาเดียวกันการ์ดกำลังจะเปิดท้ายรถแต่หัวหน้าก็สั่งให้หยุดซะก่อนและรีบกล่าวขอโทษพระเอกที่จำชื่อไม่ได้ซึ่งพี่แกก็ไม่ได้ตำหนิบอกว่านายทำตามหน้าที่เนี่ยทุกอย่างเหมือนจะจบด้วยดีทว่าก็มีเสียงเห่าออกมาการรีบไปเปิดดูหลังรถและก็เจอน้องหมานั่งอยู่พวกเขาจ่อปืนใส่พระเอกทันทีครับซึ่งก็ทำให้พี่แกเนี่ยไม่มีทางเลือกพระเอกหน้านิ่งใช้มือสะบัดปืนของกาดก่อนที่จะยิงทะลุหัวอีกฝ่ายแบบโคตรเท่ระเบิดจากนั้นพี่แกก็โชว์ skill ของแกรมาตอนระดับหนึ่งจัดการปลิดชีพอีกฝ่ายไม่ว่าจะเป็นการยิงอย่างแม่นยำกระโดดตีลังกายิงและการสลับปืนยิงแบบโคตรเหนือชั้นพริบตาเดียวพี่แกเก็บเรียบกาดกว่าสิบคนนอนกอง กลับห้องไปวันนั้นพระเอกซ่อนยาไว้ที่เดิมเขาไม่ได้ฉีดมาหลายวันแล้วจนตอนนี้ความรู้สึกแทบจะเหมือนมนุษย์ธรรมดาคืนนั้นพระเอกก็เครียดนอนไม่หลับจนมาซ้อมต่อสู้กลางดึกคนเดียวและแบรนด์เนี่ยก็มาฝึกด้วยพวกเขาผลัดกันโจมตีระหว่างต่อสู้นั้นแบรนด์ก็ถามขึ้นว่ามีเรื่องเครียดอะไรใช่เรื่องเหตุสังหารหน่วยกวาดล้างเมื่อตอนเย็นหรือเปล่าแบรนด์เนี่ยสงสัยพระเอกเพียงแต่หลักฐานยังไม่เพียงพอพอหยุดสู้กันแบรนด์ก็ทิ้งท้ายว่าพรุ่งนี้จะมีการกวาดล้างใต้ดินในส่วนที่เจ็ดไปเตรียมตัวให้ดีวันต่อมาพวกเขาเนี่ยก็ไปกวาดล้างที่นั่นซึ่งพระเอกก็แอบช่วยกบฏหรือคณะปฏิวัติพระเอกเก็บไปสองอย่างเท่กระทั่งได้เจอกับหน่วยกวาดล้างอีกชุดพระเอกถือปืนกดตะปูออกมาจากท้ายแมกกาซีนอีกฝ่ายก็ตกใจว่านักบวชคุณทำอะไรน่ะพระเอกละเลงเพลงฟาดจัดการรัวสันปืนใส่อีกฝ่ายไม่ยั้งจนพวกเขาทั้งหมดนอนกองแต่พอเดินตามพวกกบฏไปก็เห็นอีกฝ่ายเนี่ยยืนเรียงกันเขาก็ถามขึ้นว่าพวกนายทำอะไรเนี่ยกระทั่งแบรนด์เอ่ยขึ้นว่าคุณทำได้เยี่ยมมากที่ล่อพวกมันมาติดกับพระเอกยังนิ่งแบรนด์ยื่นปืนให้พระเอกเพื่อให้ยิงฆ่าพวกมันพระเอกรับมันมาเขายืนนิ่งอยู่นานครับสุดท้ายเขาก็ยื่นปืนกลับให้แบรนด์บอกว่านายจับพวกเขาได้จัดการเองแล้วกันพระเอกเดินออกมาพวกแบรนด์ก็รัวปืนฆ่ากบฏฉากตัดมาพระเอกเข้าพบดูปองบอกสิ่งที่หลวงพ่อต้องการจากเขานั่นคือเป็นเครื่องมือในการกำจัดคณะปฏิวัติตอนนี้เขาพร้อมแล้วที่จะลงไปหาถิ่นกบดานพวกมันรอแค่คำอนุมัติเท่านั้นดูปองอนุมัติทันทีพระเอกไปดูศพพาร์ทเขาร้องไห้เขาเห็นรูปพาร์ทที่ถ่ายกับแมรี่และคำว่าเสรีภาพที่อยู่ในสมุดโน้ตพระเอกจึงไปพบแมรี่ให้เธอเล่าเรื่องของพาร์ทและแท้จริงแล้วเนี่ยทั้งคู่เป็นแฟนกันครับแมรี่ไม่ยอมเล่าและบอกว่าพาร์ทตายไปด้วยน้ำมือเพื่อนๆพระเอกซึ่งอีกฝ่ายบอกทันทีว่าไม่ใช่เพื่อนหรอกเป็นเขาเองแมรี่ก็นิ่งก่อนจะหยิบปากกาเพื่อจะล้างแค้นให้แฟนแต่พระเอกก็หยุดไว้ได้ทั้งสองจ้องหน้ากันหลังจากนั้นพระเอกก็สืบไปเรื่อยๆจนพบห้องลับของพาร์ทซึ่งเขาเนี่ยชอบมาที่นี่กับเพื่อนที่ชื่อว่าเจอเกนพระเอกลงไปที่ห้องนั้นก่อนที่ชายคนหนึ่งจะพูดขึ้นว่าเราจับตาดูคุณอยู่คุณเริ่มมีความรู้สึกและเขาก็คือเจอเกนครับเพื่อนของพาร์ทเขาคือหัวหน้าคณะปฏิวัติเจอเก้นกดที่รีโมทซึ่งมีห้องลับใต้ดินลงไปอีกเขาพาพระเอกลงไป และนี่ก็คือที่กบดานของพวกปฏิวัติ ซึ่งตั้งอยู่ใต้ดินของเมืองริบเบียนี่เอง พวกเขาให้พระเอกเข้าเครื่องทดลอง ซึ่งผลก็พบว่าเขาเลิกใช้ยาไปนานแล้ว เจอเก้นบอกว่าพอเริ่มมีความรู้สึกและอารมณ์ พระเอกจะรู้สึกว่ามันมีค่า แต่ถ้ามีมากไปก็จะเป็นหายนะได้ สิ่งที่แตกต่างจากพวกที่ฉีดยา คือเวลาที่อยากจะรู้สึกเราสามารถทำได้ แต่ก็ต้องมีบางคนที่ต้องข่มอารมณ์ความรู้สึกไว้ เพื่อให้อีกหลายคนรู้สึกมันได้ เช่นตัวเจอเก้นและพระเอกอีกฝ่ายก็ถามว่าเขาต้องทำยังไง เจอเก้นบอกทันทีว่าต้องฆ่าหลวงพ่อซะ พอกลับออกมา พระเอกถูกนำตัวไปพบดูปอง อีกฝ่ายเอ่ยขึ้นว่ามีข่าวลือพวกเราคนหนึ่ง ซึ่งเป็นนักบวชระดับหัวกะทิได้แอบตัดสินใจด้วยตัวเอง และหยุดใช้ยา คนคนนี้กำลังหาทางติดต่อกับพวกปฏิวัติ ดูปองถามว่าระยะหลังมานี้ พระเอกไปทำอะไรอยู่ ซึ่งเขาเนี่ยก็บอกเพียงว่าจะพยายามเป็นสองเท่า เพื่อหาที่กบดานพวกมัน หาคนทรยศ และนำมันทุกคนมารับโทษ พอกลับห้องเนี่ยพระเอกก็ซ่อนยาไว้ที่เดิม จากนั้นก็ไปพบแมรี่ พระเอกไม่เอ่ยอะไร เอาแต่นั่งเงียบและดูซึมเศร้า แมรี่สัมผัสได้ว่าพระเอกเลิกใช้ยาไปแล้ว เธอก็ถามว่าจะเอายังไงต่อ พระเอกบอกไม่รู้ ทั้งสองแตะมือกันจากนั้นพระเอกกลับไปบอกพวกเจอเก้นว่ากว่าจะผ่านไปถึงตัวหลวงพ่อได้เนี่ยต้องผ่านด่านหน่วยกวาดล้างกว่า ห้าสิบ นาย และนับตั้งแต่มีการเปลี่ยนแปลงหลวงพ่อไม่เคยโผล่หน้าออกมาสักครั้ง เจอเก้นก็บอกว่าเราต้องหาทางฆ่าหลวงพ่อให้ได้ เรามีเครือข่ายอยู่มาก ถ้ามีข่าวหลวงพ่อตายออกไป สภาขาดผู้นำระเบิดที่วางไว้เรียบร้อยแล้ว จะถล่มคลินิกและทำลายโรงงานผลิตยาโปรเซียมทั่วเมืองริเบียทันที ถ้าก่อกวนขั้นตอนการผลิตยาได้สำเร็จแม้จะแค่วันเดียว อุดมการณ์ของเราก็จะชนะโดยธรรมชาติ พระเอกก็ถามขึ้นว่าหลังจากนั้นจะเป็นยังไง สงครามก็จะกลับมาอีก เจอเก้นสวนทันทีว่าแล้วที่เป็นอยู่ตอนนี้หน่วยแกรมาตอนของพระเอกนั้นมันต่างจากสงครามตรงไหนกัน ก่อนที่จะถามย้ำอีกครั้งว่าจะเอาด้วยไหมฆ่าหลวงพ่อน่ะพระเอกนิ่งไปครู่หนึ่งก่อนที่จะตอบตกลง และวันนั้นก่อนที่แมรี่จะถูกเผา พระเอกพยายามไปคุยกับเธออีกครั้ง แต่ไม่ทันแล้วครับ แมรี่ถูกเผาทั้งเป็น พระเอกไม่อาจกลั้นความรู้สึกได้อีกต่อไป เขาร้องไห้ออกมากลางลานกว้าง นั่นทำให้แบรนด์เห็นเข้า และเขาจ้องจะเล่นอีกฝ่ายอยู่แล้ว แบรนด์ซัดหน้าพระเอก และนำตัวเขาไปประกาศต่อหน้าฝูงชนว่านี่คือคนทรยศคนที่เราตามหาอยู่ก็คือเขา ส่วนคนที่จับได้นั้นก็คือผม แบรนด์นำตัวพระเอกไปห้องดูปอง บอกว่าเขาทำผิดฐานสมรู้ร่วมคิดกับคณะปฏิวัติ และมีความสัมพันธ์กับแมรี่ ดูปองสั่งให้แจ้งหน่วยตรวจค้นไปยังที่พักพระเอก หาโปรเซียมที่ยังไม่ได้ใช้ แบรนด์บอกทันทีว่าไม่จำเป็นครับท่าน แค่ตรวจประวัติการใช้อาวุธของเขา จะทราบว่าเขาผู้นี้อยู่กับหน่วยกวาดล้างตอนที่พวกเขาถูกฆ่าตาย ดูปองเนี่ยก็เห็นอาวุธที่ใช้สังหารแล้ว แบรนด์ดูสะใจมาก จนกระทั่งพระเอกเอ่ยขึ้น ว่าเขาเคยสัญญากับดูปองแล้ว จะหาคนทรยศมาให้ และตอนนี้เขาก็ได้ตัวมันมาแล้ว ก่อนที่จะหันไปที่แบรนด์ดูปองก็พูดขึ้นว่าเราตรวจอาวุธแล้ว ซึ่งเป็นของแบรนด์ที่ใช้ฆ่าหน่วยกวาดล้าง แบรนด์เนี่ยก็เลิ่กลั่กตกใจ หยิบปืนตัวเองออกมากาจ่อปืนใส่ทันที แบรนด์พยายามบอกว่าปืนเขาอยู่นี่ แต่พอดูดีๆแล้วเนี่ยมันเป็นปืนของพระเอกครับ ซึ่งแท้จริงแล้ว ตอนที่พระเอกยื่นปืนให้แบรนด์ระหว่างจะฆ่าพวกกบฏนั้น เขายื่นปืนตัวเองครับดูปองสั่งนำตัวแบรนด์ไปประหารทันที ซึ่งเขาเนี่ยก็ตะโกนไม่หยุดว่าเขาไม่ได้รู้สึกเป็นพระเอกต่างหากนี่เป็นเรื่องเข้าใจผิดแต่ดูปองก็ไม่ฟัง ทว่าเพื่อความแน่นอนดูปองบอกคงไม่ว่าอะไรถ้าเขาจะส่งคนไปตรวจดูห้องพักว่าพระเอกใช้ยาไหมอีกฝ่ายตอบกลับทันทีว่าเขายินยอมอย่างเต็มใจดูปองก็แอบถามว่าไม่กังวลหรือที่คู่หูกำลังจะพบจุดจบพระเอกกลับบอกว่าสิ่งเดียวที่เขาว้าวุ่นใจคือตัวเองเป็นเครื่องมือกำจัดพวกปฏิวัติแต่กลับไม่ได้เจอหน้าหลวงพ่อสักครั้งดูปองก็บอกว่าหลวงพ่อไม่ยอมพบใครจากนั้นพระเอกรีบกลับห้องเพื่อจะไปซ่อนยาแต่มันกลับหายไปแล้วครับแท้จริงแล้วเนี่ยคนที่เอามันไปซ่อนก็คือร็อบบี้ลูกชายของเขานั่นเองร็อบบี้รู้มาตลอดและตัวเขาเองนั้นก็เลิกใช้ยาตั้งแต่แม่ตายไปซึ่งคือเมื่อสี่ปีก่อนซึ่งลิซ่าเองก็ด้วยพระเอกได้ฟังก็ยิ้มร็อบบี้บอกว่าหน้าที่ของเขานั้นคือดูความคิดของพ่อพระเอกบอกทันทีว่างั้นตอนนี้คงรู้ว่าเขากำลังจะทำอะไรลูกชายก็ยิ้มออกมาจากนั้นพระเอกและพวกเจอเก้นคณะปฏิวัติก็เริ่มแผนการขั้นต่อไปโดยพระเอกได้โทรบอกพวกดูปองว่าตอนนี้เจอที่มั่นของพวกมันแล้วรีบมาที่นี่รับรองได้ตัวครบแน่จากนั้นพวกเจอเก้นก็ถูกจับขึ้นรถไปพระเอกในชุดขาวกำลังเดินทางไปพบหลวงพ่อซึ่งนี่จะเป็นครั้งแรกลุงที่พาเข้าไปเนี่ยก็บอกทันทีว่าห้ามเอ่ยปากกับหลวงพ่อจนกว่าท่านจะเอ่ยถามหลีกเลี่ยงการสบตาอย่าล้ำเขตปลอดภัยของท่านเราจะโดนพลแม่นปืนยิงทันทีขอให้เข้าใจเอาไว้ด้วยและแน่นอนพระเอกจะถูกเรียกร้องให้ปลดอาวุธและจากนั้นคือการทดสอบพระเอกก็ถามอย่างแปลกใจว่าทดสอบอะไรลุงบอกทันทีว่าถึงจะเป็นคนรับใช้มาตลอดชีวิตพวกเขาก็คงไม่เสี่ยงจะให้เข้าพบหลวงพ่อโดยไม่ผ่านการทดสอบพระเอกพยักหน้าก่อนจะเดินผ่านประตูเข้าไปกาดขอยึดอาวุธและเข้ารับการทดสอบพวกเขาใส่เครื่องตรวจจับก่อนจะเริ่มด้วยคำถามแรกว่าอะไรคือวิธีง่ายที่สุดที่จะปลดอาวุธของนักบวชแกรมาตอนกาดทุกคนจ่อปืนใส่พระเอกแท้จริงแล้วเนี่ยเขาถูกหักหลังครับและก็พีคแบรนด์ได้โผล่ออกมาและเอ่ยขึ้นแกมันรนหาที่แบรนด์มันยังไม่ตายครับและกล่าวต่อไปว่าเขาเคยบอกแล้วพระเอกจะทำให้อาชีพเขารุ่งโรจน์แท้จริงแล้วแบรนด์คือสายที่หลวงพ่อส่งมาอีกทีเพื่อหาไส้ศึกที่อยู่ในหมู่นักบวชและใช้มันผู้นั้นเพื่อให้เข้าถึงที่กบดานของพวกกบฏพระเอกถูกซ้อนแผนอีกทีแต่ว่าเขาก็แปลกใจว่าหลวงพ่อรู้ได้ยังไงว่าเขามีความรู้สึกไม่ได้ใช้ยาอีกทั้งที่ก็ไม่เคยเจอหน้ากันเลยซึ่งก็พีคอีกครั้งแท้จริงแล้วเนี่ยคนที่คุยอยู่นี้เขาคือดูปองครับหลวงพ่อตัวจริงตายไปนานแล้วสภาเลือกให้ดูปองสืบทอดธรรมเนียมผู้เป็นพ่อต่อจากท่านซึ่งแผนเขาก็ประสบความสำเร็จทุกอย่างทั้งจับตัวผู้ปฏิวัติและจับตัวพระเอกได้อย่างเรียบง่ายโดยไม่เกิดเหตุวุ่นวายพระเอกของเราก็โกรธจัดจนเครื่องตรวจจับเนี่ยพุ่งขึ้นสุดขีดพระเอกบอกอย่างเดือดว่าไม่เครื่องตรวจจับกลับมาสงบอีกครั้งเจ้าหน้าที่เห็นก็ตกใจพระเอกพูดเหตุวุ่นวายเนี่ยมันต้องมีแน่พระเอกปล่อยปืนที่ซ่อนอยู่ในเสื้อก่อนที่จะเปิดฉากฆ่าพวกมันพี่แกสลับปืนยิงฆ่ากาดที่ล้อมอยู่ในเสี้ยววิเหลือไว้แค่ชายตรวจสอบที่เขาเลือกจะไม่ฆ่าก่อนจะตรงไปยังห้องดูปองซึ่งก็เจอกาดอีกชุดใหญ่พี่แกโยนแมกกาซีนไปสองอันก่อนจะม้วนตัวหลบกระสุน ยิงฆ่าพวกมันอีกชุด อีกฝ่ายนับสิบเตรียมปืนพร้อมลุย แต่เหมือนจะเดินมารับความตายมากกว่า พระเอกก้าวเท้ายิงแบบเป็น pattern หมุนตัวยิงฆ่าโหลดกระสุนจากเสื้อด้านใน ใช้โหมดยิง auto สาดกระสุนใส่ ตีลังกาหลังพลิ้วไหวดุจสายน้ำใส่แมกกาซีนที่โยนไว้ก่อนหน้า ก่อนจะหมุนตัวยิงฆ่ามันไปอีกชุดพอกระสุนหมดก็หยิบจากศพพวกมันรัวยิงใส่จนไปถึงห้องดูปอง พระเอกเดินเข้าไปอย่างเท่ ในห้องมีเพียงดูปองและแบรนด์ดูปองเอ่ยขึ้นว่าน่าจะหัดเคาะประตูบ้างนะ แบรนด์เนี่ยก็ยังยิ้มกว้างได้อยู่ แต่พอพระเอกเดินเข้าไป กาดที่ซ่อนอยู่ก็มาล้อมไว้พร้อมกับดาบในมือ ดูปองเอ่ยขึ้นว่ารู้สึกยังไงบ้าง ก่อนที่จะยิ้มออกมา พระเอกยิ้มกลับเสี้ยววิเขาจับดาบจากกาดก่อนจะสวมวิญญาณมูซาชิปลิดชีพพวกมันดุจสายฟ้าก็ไม่ปานที่แกใช้ดาบอย่างชำนาญเหมือนกันสีหน้าดูปองเริ่มซีด แบรนด์หยิบดาบขึ้นมา เข้าดวลกับพระเอกอีกคน ซึ่งเหมือนจะสูสีแต่กลับตรงข้าม เป็นพระเอกฆ่ามันอย่างง่ายดายโดยการฟันหน้ามันขาดออกจากกัน แต่ดูปองกลับยิ้ม มองไปที่ปืนบนโต๊ะ ซึ่งเมื่อครั้งอดีตเขาเองก็เคยเป็นมือหนึ่ง และศึกสุดท้ายก็เริ่มขึ้น ทั้งสองหยิบปืนเข้าสู้ หาจังหวะยิงอีกฝ่าย พวกเขาฝีมือใกล้เคียงกันมาก ช็อตนี้โคตรมันโคตรเท่ หลังจากดวลกันอยู่นาน เป็นพระเอกที่ชนะได้ เขาจ่อปืนกำลังจะยิงฆ่า แต่ดูปองห้ามไว้ก่อน บอกพระเอกมองหน้าเขา เขามีตัวตน มีชีวิต มีความรู้สึก ฆ่าเขาแล้วมันจะคุ้มกันไหม พระเอกนึกถึงแมรี่ที่ตายด้วยน้ำมือมัน พระเอกบอกเสียงเข้มว่าโคตรจะคุ้มเลย เขายิงฆ่ามันลงไปจากนั้นพี่แกก็บุกไปยังห้องที่ฉายวิดีโอหลวงพ่อทั่วเมือง ก่อนจะยิงทำลายมันทั้งหมด ส่งผลให้ระเบิดที่ติดตั้งไว้ โดยคณะปฏิวัติทำงาน ระเบิดเริ่มทำลายโรงงานผลิตยาโปรเซียม ที่ทำให้ไร้ความรู้สึก ร็อบบี้เห็นแบบนั้นก็ยิ้ม รวมถึงลิซ่าที่พ่อตนทำสำเร็จ พวกเจอเก้นเองก็ด้วย จากนั้นหน่วยปฏิวัติของเจอเก้นเนี่ยก็บุกทลายหน่วยกวาดล้างที่เหลือ ซึ่งก็ทำได้สำเร็จไม่ยากนักทำให้โลกได้กลับมาเป็นปกติ ทุกคนกลับมามีความรู้สึก มีความรักอีกครั้ง ด้านพระเอกที่ยืนมองดูผลงานอยู่ ในมือพี่แกถือริบบิ้นของแมรี่ พระเอกยิ้มให้กล้อง แล้วหนังก็ตัดจบไปครับ และนี่คือนักบวชฆ่าไม่ต้องบวช ซึ่งก็ทำคะแนนจาก imdb ไปที่ เจ็ดจุดสาม เต็ม สิบ คะแนนครับ ฝั่ง Rotten นักวิจารณ์ให้ไปที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ฝั่งคนดู แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ส่วนตัวผมแล้วเนี่ยชอบเรื่องนี้พอสมควรเลยครับ ฉากแอคชั่นมันได้ใจจริงๆ ใครชอบแนวนี้ก็กดบวกหนึ่งมาได้ครับ ซึ่งสามารถชมเต็มเรื่องได้ที่ Apple ที วี และถ้าคุณชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ อยากดูคลิปต่อไปกด sub แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ผม MangoMan แดนแห่งความสนุกและความมันขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ